สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ นี้แบ่งออกเป็นตะวันตก ถ้าใครสาไทยดูได้ ดูตรง ดูได้ ลัคนาก็สามารถดูได้ มันเป็นการดูโดยรวม อ่า ไพ่อาจจะสลับก็ได้นะคะ คือนิดอาจจะทำนายเป็นตัวท่านหรืออาจจะเป็นคนรักของท่านนะคะ แบ่งเป็นสองช่วงคนรักที่คลุมเครือและคนรักเก่าค่ะ อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับค่ะ รับแต่พลังพลังงานพลังงานบวกนะคะ โทษที อ่ะ เป็นของประจำเดือนธันวาวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ มาดูไพ่นะคะ ไพ่สองถ้วย สองถ้วยค่ะ โทษที อ่า หนึ่งเหรียญ นะคะ ก็เป็นความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณยังรักกันอยู่ คุณยังแน่นแฟ้นกันอยู่นะคะ แต่ไพ่ก็ยังมีความนิ่งอยู่ มีไพ่ความเจ็บปวดก็มี ไพ่ก็บอกว่าสองกระทาค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ มีไพ่ The Moon มีความคิดมากคิดหนัก ไพ่ The Tower ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะพังได้นะคะ อ่า ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ มีความรักความสัมพันธ์เนี่ย อ่า มันอาจจะแบบยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ยังมีคำพูดคำจาอยู่ สองเหรียญยังประคับประคองค่ะ หกเหรียญ อ่า ยังเป็นการสื่อสารและการพูดคุยที่เหมือนเราจะต้องพยายามกับเขาตลอด มันเหมือนเป็นการรอคอยเนาะ อ่า ไพ่บอกว่าใครที่แบบว่าความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ค่อยชัดเจน แต่ก็ยังประคับประคองได้อยู่ มันเป็นอะไรที่เดิมๆอะค่ะ อ่า ในช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากคิดหนักนอนไม่ค่อยหลับเนาะ อ่า มีเกณฑ์คนรักจะมาหาและมาเจอนะคะ แต่ถ้าใครอยู่ด้วยกันความรักความสัมพันธ์มันก็ยังแบบไปได้เรื่อยๆ เห็นไหม ไพ่ Temperance ค่ะ ในความรักความสัมพันธ์น่ะ เขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่โลเล นิดนึงเนาะ เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ มันก็เลยเป็นการที่ว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ ไพ่ของการสื่อสารของคุณมันก็ความรักความสัมพันธ์มันก็ถือว่า ถือว่า ใช้ได้ แต่มีไพ่ The Tower มั่งบ้างก็ เป็นเรื่องของคำพูดและก็เรื่องของการเงินค่ะ ที่มันทำให้เราบั่นทอนซึ่งกันและกันนะคะ อ่า เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเขาอาจจะอยู่แดนไกลนะคะ หรืออาจจะไม่ได้อยู่กับคุณเนาะ เขาก็ไปไปกลับกลับมามาหาคุณอยู่ อ่า คนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ ราศีธนู ราศีกุมค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า มาดูซิ ว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีสิงห์ค่ะ ขอไพ่ค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ Justice ดูจากไพ่นะคะ เขาก็รักคุณดีนะ อืม แล้วเขาก็ อ่า ใครที่มีเรื่อง อ่า มีทะเบียนสมรส สมรสด้วยกันเนาะ ก็ยังมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ ในช่วงนี้ อ่า ไพ่บอกว่า จากไพ่นะคะ ก็มันเหมือนเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า ไพ่บอกนะ ในเรื่องของความถูกต้อง ในเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวเนาะ ไพ่ก็ปรากฏแล้วเนาะ ไพ่ The World คุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ดูจากไพ่ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน หรือเขาอาจจะ ต่างศาสนาก็เป็นไปได้ค่ะ เขาอาจจะอยู่แดนไกลนิดนึง ไพ่บอกว่าตอนนี้คุณนิ่งกับเขามาก มันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ อ่า เรื่องของความชัดเจน เรื่องของกฎหมาย หรือเรื่อง อ่า ทะเบียนสม- สมรสกันและกัน ไพ่บอกว่าสามเหรียญเขายังให้คำมั่นคำสัญญาคุณอยู่นะ แล้วไพ่ก็บอกว่า เขายังเป็นห่วงคุณอยู่ เขายังกักคุณไว้อยู่นะคะ ยังไม่อยากให้คุณมีใคร เขากลัวคุณมีใครมากเลยค่ะ ไพ่บอกว่าสามคาถา อนาคตเนาะ เขาก็ยังอยากที่จะไปกับคุณค่ะ เขาก็พยายาม พยายามพูดให้คุณเข้าใจอยู่ ไพ่บอกว่าใครสักคนหนึ่งมีไพ่ของการหลอกลวงอยู่เนาะ ไพ่ในลักษณะที่ใครสักคนหนึ่งมีแอบอยู่ ก็คืออาจจะมีคนรักหรือมีน้อยนะคะ ไพ่บอกนะ ก็เลยเป็นความรักความสัมพันธ์เนี่ย คือคุณน่ะ คุณไม่โอเคแน่นอน ถ้าเป็นรักสามเศร้า เป็นรักอะไรที่แบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง มีความลับตลอดเวลา ไพ่บอกว่า คุณพร้อมที่จะเลิกอย่างเดียวเลย คุณน่าจะมีข้ออ้างในเรื่องของกฎหมายมาขู่เขาประจำหรือเปล่านะคะ ไพ่บอกนะ แต่เขายังอยากไปกับคุณอยู่ค่ะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูว่า ดูจากไพ่นะคะ อืม เขาก็ยังให้คำมั่นคำสัญญายังอยากที่จะมีคุณอยู่เนาะ อ่า ขอไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือของชาวราศีสิงห์ค่ะในช่วงนี้ อ่า มีไพ่ของความลับเนาะ มีไพ่ของการหลอกลวง มีไพ่ The Fool เขาก็ยังทำตัวหลั่นล้า ทำตัวโสดอยู่ ไพ่บอกว่าเจ็ดคทาค่ะ ฉันสับสนมากเลย อ่า ไพ่บอกว่า Judgment แต่เขาก็ยังเป็นดวงคู่กับคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ยังไม่ห่างไปไหน ยังไม่หายไปไหนจากชีวิตคุณค่ะ ไพ่เก้าเหรียญเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ แต่ณตอนนี้กลายเป็นว่าคุณน่ะ อยากเป็นอิสระแล้ว คุณเลือกที่จะว่า ฉันอยู่คนเดียวฉันก็อยู่ได้ แต่มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไพ่เด่นเนาะ อืม คุณอึดอัดใจมาก เพราะเขาเป็นคนที่เจ้าชู้อะ ทำตัวหลั่นล้าจนเกินไป ไพ่บอกว่าสามถ้วย ความรักความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเพื่อนมากกว่า มันไม่เหมือนแฟน ประมาณนั้นค่ะ คุณอึดอัดมากค่ะ จริงๆคุณก็อยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะจริงๆคือ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ชัดเจนอะ ถามว่าคุณรักไหม คุณรัก มีผลประโยชน์อยู่ไหม ก็มีผลประโยชน์อยู่ ไพ่ The Tower ความรักความสัมพันธ์นี้มันก็ดูเหมือนพังอะ มัน มันไม่เหมือนคนรัก ไม่เหมือนครอบครัว แต่ทุกๆอย่างอะ เขาจะอ้างแต่ว่าเพื่อครอบครัว คุณเลยอยู่ตรงนี้ คุณเลยยังไม่ไปไหนจากเขาค่ะ ดวงคุณยังเป็นคู่กันอยู่แหละ เหมือนคุณจะ move on แต่มันยัง move ไม่ได้ มันก็ยังกลับมาหากันและกัน คือนี้ต้องบอกว่าในลักษณะนะคะ อ่า ต่อให้คุณเลิกกันตอนช่วงเนี้ย ยังไงคุณก็ยังกลับมาหากัน ต้องถามใจตัวเองว่าใจแข็งมากพอไหม เพราะณตอนนี้คือคุณก็ยังใจแข็งไม่พอ เพราะว่าเขาพยายามที่จะติดต่อ พยายามกักคุณมาไว้ พยายามที่จะดึงคุณไว้อยู่ตลอดเวลา กลายเป็นว่าคุณรู้สึกแบบอึดอัดใจนะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ เป็นคน friendly นะคะ ราศีตุล มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณค่ะ ขอไพ่ค่ะ คุณนาย เขาก็ยังอยากให้คุณอยู่สุขสบาย เขาพยายามประคับประคองคุณให้ดีที่สุดค่ะ อ่า เหมือนไพ่บอกว่าลองถามใจตัวเอง คือเหมือนเขาคงบอกแหละว่าลองถามใจตัวเองซิว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม เพราะจริงๆเขาก็มีคุณอยู่ตลอดเวลาแหละ คือเขาก็ยังไม่อยากให้คุณไปไหน ต่อให้เขามีน้อยหรืออะไรไง เขาก็ยังคิดที่จะมีคุณ อ่า เพราะว่าช่วงนี้เขาเหนื่อยๆเรื่องงาน เขาไม่อยากมีปัญหากับคุณค่ะ อ่า ไพ่สรุปหน่อย ไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุป อืม กลายเป็นว่าตอนนี้คุณกำลังนึกคิดว่าจะเอายังไงดี ลองค้นหาใจตัวเองดูนะคะ ไพ่บอก ลองเปิดใจค้นหาความรู้สึกว่ายังต้องการเขาอยู่ไหม พยายามอยู่กับตัวเองค่ะ นึกคิดดีๆ คิดช้าๆค่ะ ว่าคุณจะคิดแล้วคุณจะคิดออกค่ะ เห็นไหม เห็นกุญแจไหมคะ โทษทีนะ นี่ นี่แหละคุณจะเห็นณตรงนั้นค่ะ มาดูให้กับคนรักเก่านะคะ ขอไพ่ให้กับคนรักเก่าค่ะ มีไพ่ของหกเหรียญ การพูดคุย หนึ่งถ้วยยังรักอยู่ ไพ่สามเหรียญค่ะ ยังอยากที่จะพูดคุยอยากจะสื่อสารอยู่ค่ะ ณ ตอนนี้สองดาบค่ะ มีความอึดอัดใจ มีความลังเล ไพ่ The Devil ความรักความสัมพันธ์นี้มัน มันก็ดูยากเย็นมากเลย ไพ่ The Chariot อืม ไพ่สองถ้วย ไพ่ Knight of Cups ไพ่สิบเหรียญ อ่า ลักษณะนะคะ คนรักเก่า เขาก็ยังนึกถึงเราอยู่ เขาก็ยังชอบเราอยู่ สามเหรียญ มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อมาและสื่อสารหาคุณค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าสองดาบ คุณก็ไม่อยากจะตอบรับเขาแล้ว เห็นไหม คือคุณก็พยายามหนีเขานะ อ่า แต่ความรักความสัมพันธ์นะมันมีไพ่ The Devil คุณอาจจะมีลูกด้วยกัน หรือมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ อ่า มันก็เลยต้องแบบวนกลับมาพูดคุย แต่มีไพ่ห้าดาบค่ะ พอคุยกันทีไรทะเลาะกันทุกทีเลยนะ เหมือนคุณคิดแค่ว่าถ้าจะติดต่อมาก็ให้เงินมาแค่นั้นพอ อ่า ไพ่ The Chariot ค่ะ เขาอยากจะมาเจอคุณ อยากจะมาหาคุณ อยากจะกลับมาหาคุณ แต่ณตอนนี้ถ้าบอกว่าแม่หมอไม่เห็นมาเลย ไพ่ The Chariot กำลังเดินทางมาค่ะ แต่ยังไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะ แล้วแต่บุคคลนะ บางคนก็สามเดือนนี้ก็มาค่ะ บางคนอาจจะเป็นปีก็เป็นไปได้ อ่า ไพ่บอกว่าจริงๆคุณก็ยังรักเขาอยู่นะ ก็เหมือนการที่คุณก็ยังรอเขาอยู่เช่นกันค่ะ ถ้าดูจากไพ่ แต่ด้วยความที่แบบเหมือนคุณคิดว่าเขามีตัวเลือกเยอะอะ คุณก็ไม่โอเค อาจจะเป็นเพศเดียวกัน เพศเดียวกันก็คือหญิงกับหญิงชายกับชายนะคะ อ่า ไพ่ของสิบเหรียญค่ะ สิบเหรียญ สี่เหรียญ เขายังเป็นห่วงคุณ แล้วช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่มีคนเข้าหาคุณเยอะ กลายเป็นว่าเขามาหึงมาหวงคุณด้วยซ้ำนะคะ ดูเหมือนคุณไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนใจ คุณนิ่งใส่เขามากค่ะ นะ จากไพ่ อ่า เพราะคุณอยากจะตัดจบ เพราะคุณคิดทบทวนดีๆแล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรไปต่อ อ่า อ่า โทษทีค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ ราศีกรกฎค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องมาขอดูไพ่ความรู้สึกเขาหน่อยค่ะ ความรู้สึกเขา เขารู้สึกยังไงคะ คิงถือดาบ เขารู้สึกว่าคุณใจแข็งกับเขามาก เขาอยากกลับมานะ แต่เขาก็รู้ตัวว่าเขาอะมีจุดบกพร่อง มีเกณฑ์ที่เขาจะมาง้อนะคะ ชาวราศีกรก เอ่อ ชาวราศีสิงห์ โทษทีค่ะ อ่า เขาอาจจะมาง้อคุณค่ะ แต่ในที่นี้ก็มันเป็นแค่ได้ความคิดที่ยังไม่ลงมือทำ แต่ใกล้จะลงมือทำแล้วค่ะ เหมือนเริ่มจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ แต่ดูรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่ามันวุ่นวาย คุณไม่ค่อยตอบรับ คุณไม่ค่อยแคร์ คุยก็คุยน้อย คุยมาก็คุย แต่คุยน้อยมากเลย เขาอาจจะเรียกร้องความสนใจให้คุณเห็น อาจจะเพ้อนิดหนึ่งนะคะ อ่า ไพ่ The Fool ค่ะ เขาอยากรู้ด้วยว่าคุณน่ะเป็นโสดหรือเปล่า หรือมีใครหรือเปล่า อ่า ในช่วงนี้คุณแบบพอคุยด้วยแล้วคุณรู้สึกหัวร้อน หงุดหงิดใส่เขา เขาก็เลยแบบพยายามเข้าหาคุณในลักษณะแบบเพื่อน อยากเจออยากกินข้าวด้วยค่ะ นะ ไพ่บอก อ่า อยากจะคุยแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันผ่านพ้น ก็คือลักษณะที่เขาจะเข้าหาคุณก็ลักษณะที่แบบ อ่า แบบเพื่อนก่อน อ่า เขาคิดว่าคุณเป็นคนดีคนคนหนึ่ง เขาอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในความรักความสัมพันธ์คุณกับเขา อ่า ให้กลับมาคืนดี ให้ ให้คุณเข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ก็คือเหมือนแบบอาจจะขอพรน่ะ เพื่อให้กลับมาหาคุณนะคะ อ่า ลักษณะที่ว่าคุณก็จะ move on อย่างเดียว คุณไม่เอาเลย <laughs> นะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ดูเหมือนคุณไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนใจด้วย มาง้อก็ช่างเถอะ ฉันหงุดหงิด อารมณ์ร้อน หัวร้อนใส่อย่างเดียวเลย อ่า ขอไพ่สรุปค่ะ เอ้ย ไพ่แนะนำ แนวโน้มค่ะ แนวโน้ม โอ้ย แม่หมอเบอร์ละ ขอไพ่แนะนำ แนวโน้มค่ะ ไพ่สี่กระทาค่ะ ไพ่ของการนิ่ง ไพ่ของห้าดาบ อืม คุณนิ่งมาก พอคุยปั๊บคุณก็ทะเลาะอะ ทะเลาะกัน แล้วก็ไพ่บอกว่าคุณโกรธง่าย คุณไม่โอเค คุณแข็งใส่ คุณเสียใจกับเขามาเยอะแล้ว ไพ่หกถ้วยค่ะ อ่า เขาอยากกลับมานะ ยิ่งเขาเห็นคุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ เขายิ่งห่วง ยิ่งกักคุณ ยิ่งอยากกลับมาหาคุณค่ะ ชาวราศีสิงห์ พยายาม อ่า พยายามแบบแต่งตัวให้ดูดีนะคะ หล่อสวยเข้าไว้ค่ะ แล้วจะดีต่อตัวคุณเนาะ ไพ่บอกว่าเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยากทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม จะทำให้มันแฮปปี้ค่ะ ไพ่ของแปดถ้วยยังไงคุณก็ไม่เอาอะ ดูไพ่ของความเสียใจ ไพ่ The Tower ไพ่แบบแปดถ้วย คุณรู้สึกว่ามันไปแล้วก็คือไปพอ <laughs> เออ มันเป็นแค่ความคิดเนาะ เขารู้สึกอยากไปกับคุณต่อ เก้าเหรียญ เหมือนเขาจะพยายามมาทำให้คุณแฮปปี้และคุณมีความสุขอะ ยังไงก็ได้ขอให้ฉันได้ไปต่อกับคุณอารมณ์ประมาณนี้ในความที่เขาคิดแบบนี้ค่ะ นะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศี ส่วนมากจะเป็นชาวราศีตุลกุมเมถุนนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ส่วนมากจะเป็นธาตุลมเนาะ อ่า มา มาดูซิแนวโน้ม หน่อยซิ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา ขอไพ่ค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับเราคะ เมื่อถึงเวลานะคะ เขาจะเพียรพยายามมาง้อคุณค่ะ อยากมาเอาชนะ แล้วก็อยากจะมาทำเพื่อคุณ ไพ่บอกคิดถึง เห็นไหมคะ คำว่าคิดถึง อ่า มาดูไพ่สรุปค่ะ ของคนรักเก่า ไพ่สรุปหน่อย ไพ่สรุปค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ แต่ว่าคุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันคงจะหยุดแล้ว ไม่น่าจะเจริญเติบโตแล้ว มันน่าจะอยู่นิ่งแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าคุณเฉยมาก อืม แต่เขาอยากให้คุณน่ะเปิดใจกับเขาค่ะ มาดู การเงินค่ะ การเงินการงาน ขอไพ่การงานก่อนนะ ขอไพ่การงานค่ะ ยังไปได้เรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้คุณจะจริงจังในเรื่องการงานมากเลย มีเกณฑ์ที่คุณอยากจะออกจากการงานหรือเปล่าคะ สองดาบ มีความลังเลเนาะ อืม ว่าจะออกดีไหม ถ้าออกไปแล้วจะดีหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ มันอาจจะมีจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะออกไปด้วยความหัวร้อนนี่แหละของเรา ความมโนของเรา ความคิดมากของเรา ถ้าถามว่าออกไปแล้วจะได้งานเลยไหม มันต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ ไพ่ยังไม่ขึ้นว่าจะได้งานเลยนะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจนะคะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้เป็นเกณฑ์ที่จะทำแล้วดีไหม อันนี้นิดบอกว่ายังไม่ดีนะคะ ไพ่บอกยังไม่ดีเลย อืม ก็เซฟเอาไว้ก่อนค่ะ ปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ส่วนในเรื่องของการทำงานก็ยังแบบเหมือนเราจะตัดปัญหาหนีปัญหาเลยอะ ดูจากไพ่นะ อ่า มาดูให้กับการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ค่ะ คิดมากเนาะช่วงนี้ในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะคิดมากในการที่คุณไปค้ำประกันให้ใครหรือเปล่าคะ ไพ่ขึ้นมา มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนโตนะ แล้วก็ใช้เงินเก่งมากด้วย พอมีเงินเยอะก็ใช้เยอะ ไพ่ Hermit เงินที่คุณคิดว่ามันจะได้มันก็มีโอกาสได้ แต่ว่าช้ามาก ตอนนี้กลายเป็นว่าจับต้องอะไรไม่ได้ คือไม่ควรใช้เงินค่ะ นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะเอาเงินอนาคตออกมาใช้เลยล่ะ สามเหรียญค่ะ ใครคิดที่จะกู้เงิน ไพ่ Justice มีเกณฑ์กู้ได้ค่ะ หรืออาจจะทำเกี่ยวกับพวกบัตรอะไรเงี้ย ทำได้ค่ะ นะ มีเกณฑ์ได้ อ่า ต้องเตือนไว้ก่อนนะคะ อย่าไปค้ำประกันหรือ อ่า ให้ใครนะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้ค่ะ ถามว่าได้ไหม มัน อืม นี่ต้องบอกว่าได้แหละ แต่ว่ามันช้ามากๆ คุณจะเสียเครดิตไปด้วยนะคะ อ่า นี่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนี้ด้วย ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ที่นี้นะคะ ใครอยากดู ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างได้ สอบถามได้ค่ะ แม่หมอไม่ดุนะ อ่า ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ